คุณครับ
มีอะไรเหรอคะ
ผมว่าคุณน่าจะเป็นประจำเดือนนะครับ
ฮะ
กระโปรงคุณเปื้อนนะครับ
โอ๊ย ตายแล้ว ทำยังไงดีอะ
เอาเสื้อผมไปคลุมก็ได้นะครับ
จะดีเหรอคะ เอ้ยเดี๋ยวเสื้อคุณมันเปื้อนนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันเป็นเพื่อนเขาเองอะค่ะ เอาเสื้อคลุมฉันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเสื้อคลุมคุณจะเลอะเอา
เอาแบบนั้นก็ได้ครับ
ยังไงอ่ะขอบคุณคุณมากเลยนะคะคุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยค่ะ
โอ้ย ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
งั้นเดี๋ยวเราสองคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่ามากวน จะไปไหนก็ไปไป เอ๊ะ ก็บอกว่าอย่ามากวนไง ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไงฮะ ไป เฮ้ย เฮ้ยแว่น
โห รอบนี้ได้มาเยอะเลยเว้ย
นี่ รอบหน้าเอากระโปรงแกบ้างนะ
จ้า ทำเป็นงกไปได้
ก็มันเสียดายนี่หว่า
แกได้เงินมาแล้วแกก็เอาไปซื้อกระโปรงใหม่ดิวะ
เออ แล้วพรุ่งนี้ยังไงเนี่ย
มาเจอกันที่นี่เหมือนเดิม ส่วนวันนี้แยกย้ายกันก่อน
โอเค เอาปากกามา วันนี้เนี่ยฉันจะเล่นกระโปรงแกบ้าง หันหลัง
เสร็จยังอ่ะ
แป๊บ
เออนางบิวฉันไปนั่งคิดนอนคิดมานะเว้ยฉันมีวิธีหาเงินเพิ่มแต่คราวนี้แกต้องเล่นใหญ่หน่อยนะเว้ย
ยังไงวะ
ก็คราวนี้ถ้ามีผู้ชายเป็นพลเมืองดีเข้ามาช่วยใช่ไหมแกก็ทำทีว่ามันเนี่ยกำลังจะเข้ามาลวนลามฉันแล้วเราก็เรียกเงินจากมันเยอะๆขู่ว่าถ้ามันไม่ให้เนี่ยเราก็จะแจ้งตำรวจไง
โอ้ยแกนี่มันมีพรสวรรค์จริงๆเลยว่ะนางกี้
เออแกเมื่อกี้ตอนที่ฉันเดินมาฉันเจอผู้ชายคนนึงเว้ยดูท่าทางมีเงินมากเลยนะเว้ยเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วแกเนี่ยค่อยตามไปทีหลัง
อืม
เฮ้ย ไอ้โรคจิต
คุณครับคุณใจเย็นก่อนครับคือมันไม่ใช่แบบนั้นครับ
มีอะไรเหรอแก
ก็ไอเนี่ยดิมันเดินมามองก้นฉันอะ
เอ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ใช่หน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นพวกโรคจิตเลย
ไม่ใช่นะครับคุณฟังผมก่อนนะครับ
ไม่ฟังบิลเอามือถือเนี่ยมาถ่ายมันไว้เลย
เอ้ย โอ้โหคุณ ผมบอกว่าฟังผมก่อนครับ
นี่ค่ะโฉมหน้าของไอ้โรคจิตที่แอบดูก้นผู้หญิง
คุณครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณฟังผมก่อนสิครับ
เฮ้ย ขึ้นเสียงด้วยอ่ะน่ากลัวมากเลย แบบนี้จะทำร้ายร่างกายผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยคุณมันไม่ใช่แบบนั้นครับ
ฉันถ่ายไว้แล้วแกเตรียมตัวติดคุกได้เลย
คุกเลยเหรอครับ
ใช่ฉันจะแจ้งตำรวจ
คุยกันก่อนเถอะนะครับอย่าเพิ่งไปแจ้งความเลย
เอาไงดีแกแกเป็นคนเสียหายอะ
นี่ถ้าคุณอะไม่อยากให้เรื่องมันถึงตำรวจอะคุณก็จ่ายค่าเสียหายให้ฉันมา
แล้วค่าเสียหายมันเท่าไหร่ล่ะครับ
20,000จ่ายมาฉันจบ
ฮะ 20,000 นี่คุณจะบ้าเหรอครับผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยอะ แบบนี้มันรีดไถกันชัดๆอะพวกคุณเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่แอบมองกล้องคนอื่นเขาอะนี่ยังปากดีอีกเหรอกี้ฉันว่าแกแจ้งความเลย
ไปโรงพักเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไปหรอกครับโรงพักอะ
หมายความว่ายังไง
ตำรวจอะเอาไงดีวะแก
จะเอายังไงล่ะก็หนีสิวะ
จะไปไหน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ตกใจมากเลยสินะ ยายพวกมิจฉาชีพ เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยมาวิ่งไล่จับกันแบบนี้ได้ไง
ก็ไอ้นี่สิครับขโมยแว่นผมมา
นี่นายไปขโมยแว่นตาเข้ามาทำไมอ่ะ
เอาอีกแล้ว อะไรของแกวะเนี่ย
นายเขียนหนังสือได้ไหม งั้นแป๊บนึง
อะไรวะเนี่ย
คุณโดนสาวกระโปรงเปื้อนรูดทรัพย์
คุณโดนสาวกระโปรงเปื้อนรูดทรัพย์ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ผม คุณตำรวจครับ กระเป๋าตังค์ผมหายครับคุณตำรวจ
นายรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
เฮ้ย
แกฉันมีวิธีหาเงินแบบใหม่แล้วเว้ยแก
ยังไงว่ามา
นี่ไง
ปากกาสีแดง แกเอาไปทำอะไรวะ
ก็เอามาแต้มกระโปรงแกไง
นางบ้าแกจะมาเต้นกระโปรงฉันได้ยังไงตัวนี้มันแพงนะเว้ย
โอ๊ยแกฟังฉันก่อนนะพอฉันเอาปากกาเนี่ยไปแต้มกระโปรงแกแล้วก็จะมีคนดีหน้าโง่เนี่ยมาช่วยแกหลังจากนั้นเนี่ยฉันจะเข้าไปรูดทรัพย์มันเอง
ฉลาดว่ะ
แน่นอน
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจต้องช่วยผมนะครับ
คุณใจเย็นกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้แน่ครับคนพวกนี้ ทำสำเร็จครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ได้ใจจะทำอีก เดี๋ยวผมจะเป็นเหยื่อล่อให้เองครับ
ครับ โถ่ย
อย่าจับฉันเลยนะคะ คือพวกเราสองคนอะมีความจำเป็นที่ต้องทำแบบนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วพวกเราอ่ะเป็นคนดีนะคะ
พอเถอะครับ จำเป็นอะไร ดูท่าทางเนี่ย ไม่ได้จนเลยสักนิด ใส่แต่ของแพงๆทั้งนั้น
ว่าคุณนี่แย่มากเลยนะครับ ใช้ความมีน้ำใจของคนอื่นเป็นเครื่องมือหากินนะ
ใช่ครับ แล้วใครที่ไหนเนี่ยเขาจะอยากทำความดี
ไอ้กี้ เอาไงต่อวะ ฉันไม่อยากติดคุกนะเว้ย
ไม่ติดหรอกเรื่องแค่นี้เอง
ใครบอกคุณเหรอครับ ว่าเรื่องแค่นี้ พวกคุณทำมากี่รอบแล้วครับ ยังไงก็คุก
โอ๊ยกี้ ฉันไม่น่าเชื่อแกเลยอะ
โอ๊ย ตอนนั้นยังเห็นดีเห็นชอบกับฉันอยู่เลย
ไม่ต้องทะเลาะกันครับ ไปโรงพักทั้งคู่นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าสตางค์และบัตรต่างๆมาคืนคุณนะครับ
อ๋อ
ส่วนเงินเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะยังอยู่ครบไหม
ได้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอตัวก่อนนะครับ ไป
โอ๊ยไม่ไป ไป
ฉันต้องขอบใจนายมากเลยนะ แล้วขอโทษที่เข้าใจนายผิดอ่ะ เออ อ่ะฉันให้ ตอนนี้ในกระเป๋าของฉันเนี่ย ก็มีเท่านี้แหละ นอกนั้นน่ะก็โดนขโมยไปหมดแล้ว เฮ้ยขอบใจมาก เก็บไว้
ฮัลโหล โอเคจ้า เจอกันนะ เฮ้ย เงินหายไปไหนหมดอ่ะ เมื่อกี้ยังมีอยู่เลยอ่ะ หรือว่า จะหล่นตอนที่เราเดินมา โอ้ยเงินเยอะด้วยอ่ะ
เงินเยอะแยะเลย
นี่ค่ะคุณตำรวจจุดสุดท้ายอ่ะตรงนี้แหละค่ะฉันนั่งที่หุ่นเนี่ยค่ะ เฮ้ย หุ่นมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
คุณแน่ใจนะครับว่าตรงนี้ผมไม่เห็นว่าจะมีหุ่นอะไรเลย
แน่ใจค่ะคุณตำรวจตรงนี้แหละค่ะแต่ว่า ไม่รู้ว่าหุ่นมันหายไปได้ยังไงอะค่ะ
ผมรู้ครับว่าใครเอาเงินของผู้หญิงไป
จริงเหรอคะ ใครคะ
ก็ไอหุ่นที่นั่งอยู่ตรงนี้อะครับผม
ฮะ
มันไม่ใช่หุ่นจริงๆครับผมมันเป็นคนเนี่ยแหละแค่เอาสีเทาทาตัวแล้วก็ผมเห็นมันนั่งนับเงินแล้ววิ่งไปทางนู้นแล้วครับ
คุณตำรวจคะจะไม่ยอมนะคะ คุณตำรวจต้องจับมันให้ได้นะคะ
ครับครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าตอนนี้มันน่าจะหนีไปได้ไกลแล้วล่ะครับ คุณน่ะไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักก่อนดีกว่า ส่วนคุณน่ะไปให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับครับ
บิว ลุกขึ้นมากินข้าวก่อนบิว
ตั้ม ทำไมตั้มเป็นแบบนี้อ่ะ ตั้มไปทำอะไรมา
ไปรับจ้างมาเลยบิวบิวอย่าเพิ่งถามเยอะเลยนี่อยู่นี่ของกินเพียบเลยบิวแล้วก็มียาให้บิวด้วย นี่ เงินเพียบเลยบิว
ตั้มไปขโมยเงินคนอื่นมาใช่ไหม
พูดอะไรแบบนั้นจะบิว
ใช่จริงด้วยอ่ะ ทำไมตั้มทำแบบนี้อ่ะไหนตั้มบอกว่าตั้มเลิกแล้วไงอ่ะ
ก็มันจำเป็นนี่บิวบิวก็ป่วยเงินจะซื้อข้าวซื้อยาก็ไม่มีแล้วจะให้ตั้มทำยังไง
ไม่มีก็ไม่ต้องกินดิบิวอดได้ แต่จะให้บิวเอาเงินของคนอื่นที่มันมาจากความเดือดร้อนอ่ะ มาใช้อย่างสุขสบายบิวทำไม่ได้หรอตั้ม
แล้วจะให้ทำยังไงบิวนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้ จะให้ทนดูแฟนนอนป่วยอดๆอยากๆเงี้ยเหรอ
มันต้องมีทางอื่นสิตั้ม
ไม่มี เคยเป็นคนดีแล้วไงอ่ะก็โดนเอาเปรียบตลอดอ่ะเป็นแบบนี้แหละเร็วๆอย่างเงี้ยแหละสะใจดี
ตั้มหยุดเถอะนะ
บิว บิวรีบกินข้าวกินยาเถอะ อย่าเพิ่งถามอะไรเลย ตอนนี้ตั้มยังไม่อยากคุย
โอ้ย เมื่อยจริงๆเลย นั่งพักซะหน่อยดีกว่า โอ้ยตายจริงลืมไปเลยอะว่าต้องไปจ่ายตลาดมัวมานั่งสบายอยู่ได้โอ้ยคนแก่ก็แบบเนี้ยเนาะเลอะเลอะเลือนเลือน อืม
บิว บิวบิวตื่นก่อนบิว
ตั้ม นี่ตั้มออกไปขโมยเงินคนอื่นมาอีกแล้วเหรอ
ใช่บิวแต่อย่าเพิ่งว่าอะไรตั้มเลยนะ ไปหาหมอกันตอนนี้เงินที่ตั้มหามาเนี่ยมันพอที่จะพาบิวไปหาหมอได้แล้วนะ
ตั้ม เมื่อไหร่ตั้มจะเข้าใจสักทีว่าสิ่งที่ตั้มทำมันผิด
บิว ขอร้องล่ะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะทำแบบนี้ ไปหาหมอกันตั้ม ทนดูบิวเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอะ
นี่ค่ะคุณตำรวจจับมาเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยแล้วเว้ย
ไอ้ขี้ขโมย มือตีนก็มีครบทำไมไม่ทำอาชีพสุจริตคุณตำรวจคะเอามันเข้าคุกไปเลยค่ะ
คุณคะอย่าเอาแฟนฉันไปเลยนะคะ
บิว
ของ่ายดีนี่ เธอรู้ไหมว่าแฟนเธอเนี่ยทำความเดือดร้อนให้คนอื่นมากแค่ไหน
ฉันทราบดีค่ะ แต่ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความผิดของฉันคนเดียวเลยค่ะ
มันจะเป็นความผิดของเธอได้ยังไง อย่างโง่ออกรับแทนกันหน่อยเลย
มันเป็นเพราะฉันจริงๆนะคะช่วยฟังฉันหน่อยนะ
บิว พักก่อนเถอะนะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยพี่จัดการเอง
ไม่เป็นไรอะพี่บิวไหว
ไม่ไหวหรอกเชื่อพี่ดิ นั่งพักก่อน
ก็ได้จ้ะ
เคยแหกตาดูบ้างไหมว่า
ทำไมจานไม่สะอาด
ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมจะรีบล้างให้ใหม่เลยนะครับ
แล้วมานั่งทำไมตรงนี้ทำไมไม่ทำงาน
คือฉันไม่ค่อยสบายอะค่ะ
ป่วยทั้งปีทั้งชาติฉันให้มาทำคู่กันนะไม่ใช่มานั่งพักแบบนี้
เห็นใจหน่อยสิครับ ถึงบิวจะพักเนี่ยแต่ผมก็ทำงานในส่วนของบิวเสร็จตลอดนะครับไม่เคยช้าเลยสักวัน
แต่ฉันรู้สึกโดนเอาเปรียบแกเข้าใจไหม
เอาเปรียบยังไงครับแฟนผมแค่พักเหนื่อยเนี่ยไม่ได้หยุดหรือว่าอู้งานนะครับ
เถียงเหรอปากดีแบบเนี้ยวิกนี้ไม่ต้องเอาแล้วมั้งเงินน่ะ
ไม่ได้นะคะถ้าคุณไม่จ่ายเงินให้พวกเราอะแล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะคะ
แกจะทำยังไงก็เรื่องของแกมันไม่ได้เกี่ยวกับฉัน
แบบนี้มันเอาเปรียบกันนี่ครับ ผมจะแจ้งกรมแรงงาน
แกขู่ฉันเหรอไอ้พวกชั้นต่ำออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วอย่าเสนอหน้ามาที่นี่อีกออกไป ยังจะมองหน้าอีกเหรอ ออกไปไอ้หมาขี้เลื้อนออกไป
ไปกันเถอะตั้ม จะอยู่ให้เขาทำมากกว่านี้เหรอ ถ้าฉันแข็งแรงกว่านี้ ตั้มคงไม่ตัดสินใจทำแบบนี้หรอกค่ะ
เพราะชีวิตมันไม่ยุติธรรมไง ถ้าเราไม่ทำเขาอ่ะเขาก็มาทำเราอยู่ดี
ฉันเข้าใจว่าสิ่งที่คุณสองคนเจอเนี่ยมันก็หนัก แต่ฉันถามจริงๆเหอะว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันถูกแล้วเหรอ
ก็ผมเคยเป็นคนดีแล้วไงแล้วผมได้อะไรอ่ะ
นั่นมันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะกลายเป็นคนเลวซะเองนะ คนอื่นอ่ะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นายเจอ แต่ทำไม นายต้องไปทำให้เขาเดือดร้อนด้วย มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่เคยทำร้ายนายกับแฟนหรอก เผลอๆเนี่ย นายอาจจะเลวกว่าคนพวกนั้นด้วยซ้ำ
ผมขอโทษนะครับ ที่ผมขโมยเงินคุณ ขอโทษจริงๆครับ
คุณตำรวจคะ กรณีแบบนี้ฉันช่วยอะไรพวกเขาได้บ้างคะ ฉันขอถอนแจ้งความได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ตั้ม แล้วแบบนี้มันจะอยู่กับใครอะ
บิว ตั้มขอโทษนะบิว ที่ตั้มไม่ฟังบิวตั้งแต่แรกอะ สุดท้าย ตั้มก็เป็นคนที่ทำให้บิวลำบากมากกว่าเดิมอีก
เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เงินที่นายเอาของฉันไปเนี่ย ฉันยกให้ ฉันไม่เอาคืน แต่ก็อย่างว่าแหละ นายทำผิดอ่ะ ก็ต้องได้รับโทษ ส่วนแฟนนายนายไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะพาแฟนนายไปหาหมอเอง
จริงเหรอครับ
จริง ฉันรับปากแล้วว่าจะดูแลแฟนนาย นายไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากจริงๆครับ
คุณตำรวจคะ ปล่อยให้เขาสองคนได้ล่ำลากันหน่อยเถอะค่ะ
พี่ขอโทษนะบิว
บิวจะรอนะ ต้องรีบกลับมานะ
ฉันจะดูแลแฟนนายเองนะ
ขอบคุณครับ
บิว มีคนมาหาแน่ ฉันทำตามสัญญาทุกอย่างแล้วนะ แล้วตอนนี้ บิวก็แข็งแรงขึ้นมาก
ขอบคุณมากนะครับคุณแอน
ได้โอกาสครั้งนี้ก็อย่าทำผิดซ้ำอีกล่ะ
ครับ ผมจะจำไว้นะครับ
ถ้าเกิดว่านายยังไม่มีอะไรทำเนี่ย นายมาเป็นคนขับรถให้ฉันไหม ส่วนบิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากแล้ว ก็มาเป็นแม่บ้านให้ฉันก็ได้
ขอบคุณนะคะคุณแอน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแอน ผมโชคดีจริงๆเลยนะครับที่มาเจอคุณแอนเนี่ยขอบคุณจริงๆนะครับ
คนเราเนี่ยก็ผิดพลาดได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอย่าทำผิดซ้ำอีกก็พอ โอกาสดีๆเนี่ยไม่ได้มีบ่อยหรอกนะ
ครับ ผมจะจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ